ปรมาจารย์ด้านนาฏศิลป์ไทย โดยคณะโรจน์จรัสฤทธิ์ วันนี้ในอดีตที่ควรรฦกถึง 21 สิงหาคม น้อมรশกวันคล้ายวันเกิดของพระยาพรหมาภิบาล พระยาพรหมาภิบาล เดิมชื่อนายทองใบ สุวรรณภารต เกิดเมื่อวันพุธที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2404 เป็นบุตรของนายทองอยู่และนางขำสุวรรณภารต มีน้องชายคือ พระยานัตกานุรักษ์ หรือทองดีสุวรรณภารต โดยท่านได้เริ่มฝึกหัดเรียนตัวยักษ์กับนายบัวทศกัณฐ์ ซึ่งรับการต่อท่ารำตัวทศกัณฐ์ของเจ้าจอมมารดาลิ้นจี่ และรับการฝึกหัดจากนางขำ มารดาของตน ซึ่งเป็นโขนหลวงตัวพิเภก พุทธศักราช 2433 นายทองใบ สุวรรณภารต เริ่มเข้ารับราชการเป็นโขนหลวง กรมโขน และได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นขุนระบำภาษา ในปีพุทธศักราช 2449 ต่อมาได้ย้ายจากกรมมหรสพไปสังกัดกรมพระตำรวจหลวงรักษาพระองค์ และได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระยาพรหมาภิบาล ในปีพุทธศักราช 2459 ผลงานด้านนาฏศิลป์ไทยของพระยาพรหมาภิบาล เป็นผู้แสดงตัวทศกัณฐ์ที่มีชื่อเสียงในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 และเป็นครูโขนยักษ์ที่สำคัญในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 เป็นผู้แสดงท่ารำตัวทศกัณฐ์ ในหนังสือตำราฟ้อนรำ ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ สำหรับโปรดเกล้าในงานพระเมรุ พระศพ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัย พระยาพรหมาภิบาล ได้ออกจากราชการ เนื่องจากทางราชการได้ยุบเลิกกรมมหรสพ ท่านได้ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2469 สิริอายุได้ 66 ปี